อันนี้เดี๋ยวอิงขอดูหน่อยนะ ทำข้างนี้ก่อนนะคะ หรืออยากได้ข้างไหนก่อนไหม ถ้าเจ็บบอกพี่นะคะ เรามากันเกินครึ่งทางแล้วค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จค่ะ โอเคไหนขอดูหน่อยนะ มันน่าจะทะลุมาตรงนี้ค่ะ อืม ใหญ่มาก โอ้โห <laughs> เดี๋ยว เราเป็นคนตัด
เจ็บอยู่
เจ็บอยู่ป่ะครับ
เจ็บแทน
อืม ขอบพระคุณค่ะ พยายาม save ลูกค้ามากที่สุดเลยค่ะ
ดีต่อผมมันไม่เล็บครบ
<laughs> อย่าเพิ่งว่า
โอ้โหตัดตลอดเลย
อันนี้มันเป็นกรรมพันธุ์นะลูก เคยเป็นน้องก็ต้องเป็นลูก
โอ้
แม่น
ผมว่าเป็นดอกเสือผมโลด
เดี๋ยวตัวก็ได้มาตัด
อืม
นิดนึงนะจ๊ะ ถ้าเจ็บบอกพี่นะ เจ็บไหมคะ บ่ตัดเล็บขบบ่เจ็บน้องก็เลยตี
ตีให้เออ
นี่อย่าเพิ่ง หยิบนะคะ
เจ็บไหมล่ะ
ใช้ normal saline ล้างนะคะ เอา normal saline บีบลงไปเลย เวลาล้างแผลล้างอย่างนี้นะคะ บีบลงไปเลยค่ะ แล้วถู ถูทำความสะอาด เสร็จปุ๊บ ใช้ pusher น้องแนนค่ะ น้องแนนมาดูนะคะ ใช้ pusher ปลายแหลม เขี่ยออกค่ะ เขี่ยแล้วใช้ถ้าไม่ออกหลุดยากใช้ครีมคีบค่ะ คีบออกได้เลย ครีมคีบเรา ตรงปลาย เห็นไหมคะ
ค่ะ
มันมีที่จับอยู่ มันไม่ได้เป็นครีมคีบปกติ เพราะฉะนั้นเวลาจับติดง่ายค่ะ ไม่หลุดไม่ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ใช้เหมือนกันค่ะ เปิดหนังออกแล้ว คีบออกได้เลย
เรียบร้อยหรือยังไง
อืม
<laughs> คนตัดถามคนดูว่าเจ็บบ่หรือว่าจังได <laughs> พี่ พี่สาวเก่งมากเลยครับ บ่เจ็บบ่เอะ บ่แม่นเพิ่น
เอาหัวตะหัวตะเออว่าแม่งไงเด้
เอะเพราะว่าน้องตีได้บ่ได้เอะเพราะว่าตัดเล็บขบเด้ครับ ไม่เจ็บ เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บ หายแล้วใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวอิงวัดให้ดู
เพิ่นขี้โม้
<laughs> ไพคิโม จริงๆเพื่อนต้องเจ็บแม่นบ่ครับ นี่ อันนี้ตัวนี้อาจจะแทงตรงนี้ด้วยค่ะ ที่อิงถามว่าจับตรงนี้แล้วเจ็บเมื่อสักครู่ อันนี้ไม่เจ็บแล้วถูกไหมคะ อันนี้บีบแรงขึ้นเลย ไม่เจ็บแล้ว เดี๋ยวทำแผลให้ เอออย่างครับ
อ๋อครับ
หัวต่ำ เอ็นดู
อยากเออนำเขา
อยากเออน้ำ โอ้ เอาบ่พี่ตัดให้เอาบ่ พี่ตัดบ่เจ็บเด้ แต่ว่าพี่สามารถตัดให้เป็นก็ได้เด้ บ่เอาบ่ครับ นี่มันเป็นกรรมพันธุ์ เดี๋ยวมันก็เป็น <laughs> พี่ตัวเด้อ มันบ่แม่นกรรมพันธุ์เด้อครับ สองพี่น้องเสร็จแล้วสิไปไสต่อจ้า กลับบ้านเลยบ่
ลูกเราลูกรู้อยู่
เราต้องฆ่าเชื้อโรคด้วย เราไม่ได้ทำเสร็จอย่างเดียว เราฆ่าเชื้อโรคด้วย ยาที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นนำเข้าทั้งหมดนะคะ อันนี้มีแผลเยอะหน่อย เพราะว่าแผลใหญ่ด้วย แผลที่เป็นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอิงทำ เราจะใช้ผงโรยแผล แผลแต่ละอย่างแต่ละประเภทไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นยาก็จะใช้ไม่เหมือนกัน ส่วนใหญ่เรามียา support อยู่แล้ว
อืม
โปะแผลเลย แล้วเดี๋ยวติดโฟมพันโคเบนให้ค่ะ อืม น่าจะถูกใจคลิปยาว คลิปยาวเลย อ่ะ เดี๋ยวโคเบนอยู่ตรงนู้น
อืมเลือดซึม
ไม่เป็นไร เรามีอันนี้อยู่ค่ะ เรามีโฟมแปะให้อีก
ป๊าป๊ายังไม่เสร็จเลยป๊าป๊าติดอยู่ป๊าติดนี่
โฟมจะช่วยดูดทั้งหมดเลยนะคะ ดูดเลือด ดูดหนอง ดูดทุกอย่างที่เป็นของเหลว แผลมันจะแห้งไวขึ้นนะคะ จึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ
จะไปไหนนะวีมานี่
ไปไหนลูก มันเป็นถนนนะครับ
กลับห้อง ว่ากลับไม่ได้ รองเท้ามาก่อนกลับไม่ได้หรอกมาดูแล้วบ้าหอมไหมน่ะ ดูการ์ตูนป่ะ แต่ป้าใส่การ์ตูนไม่ได้ กลัวมากกลัวค่ะเสียงดังเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
มาดูการ์ตูน
เย็นนี้ล้างแผลด้วยนะคะ
ล้างแผลให้แล้ว อืม
<laughs> โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปของตัวเองนะคะ โฟมตัวนี้มันอยู่เลย โอเค เรียบร้อย